การขึ้นสู่ตำแหน่งของพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่มีพรรคของสองลุง ท่าทางจะยากครับ เพราะเนื่องจากว่าต้องการเสียงสนับสนุนจากสองสภา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไปถึงจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ โดยวันนี้ครับทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการหารือกันแต่ก็ไม่ทราบนะครับว่า agenda คืออะไร แต่ล่าสุดคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าพร้อมที่จะขอโทษก้าวไกลและขอเสียงสนับสนุนเพื่อปิดสวิตช์สวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาสนเรื่อง voter มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แน่ใจว่า voter ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลจะเห็นชอบเห็นดีด้วยหรือไม่ที่จะให้พรรคก้าวไกลเนี่ยโหวตโดยที่ตัวเองเนี่ยจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านและยังจะต้องให้ทางคุณอ๋องคือรองประธานสภาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งด้วย โดยคุณเจี๊ยบอมรัตน์ครับได้บอกว่า ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องถอดบทเรียนเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ว่าจะยื่นข้อเสนออะไรมา ก็ต้องดูเพราะเคยฉีก เอ็ม โอ ยู ไปแล้วถึงสองฉบับ อย่างไรก็ตามครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงมากเพราะถือไพ่น้อยกว่ารองกว่า เนื่องจากเสียงสวเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าทิศทางในการโหวตสนับสนุนเนี่ยจะเป็นในในทิศทางไหน เพราะเนื่องจากว่าหากไม่ได้รับเสียงสนับสนุนพอ ก็จะทำให้แคนดิเดตรายชื่อนั้นเนี่ยตกไปทันทีครับ ซ้ำรอยกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โดยทางที่ดีที่สุดทางออกที่เรียกว่าเป็น safe zone และปลอดภัยมากๆคือการได้เสียงสนับสนุนจากสภาเดียวคือสสเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงและนั่นคือสิ่งที่ต้องให้พรรคก้าวไกลมาช่วยโหวตครับ